มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณพี่สิริโยนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนน้ำนะคะ 1,000 บาท อุดหนุนน้ำ 1,000 บาทนะคะ ให้กับทีมงานที่มาช่วยนะคะ จอดนี่แหละตานะคะ ค่ะ ที่มาช่วยนะคะ นี่นะคะ
ผมใส่อันนี้ไม่ยก
เออ เดี๋ยวผู้ชายเขาลงมายกซอย ขอบคุณนะคะ คุณตาชาญนะคะ ที่ช่วยสาวปานเอามานะคะ ค่ะ เอามาไม่ไหวนะคะ ขอบคุณพี่สิริโยนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ ค่ะ เพิ่นเห็นสาวปานเอามาแบบทุลักทุเลนะคะ ก็เลยช่วยหน่อยตาชาญ ตาชาญก็เลย โอ้ย ไปไปไปลูก เพิ่นเอาไปช่วยนะคะ มาช่วยนะคะ พอดีเพิ่นมีซาเล้งด้วยนะคะ ค่ะ ใส่ลังโฟมมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำมาถวายพระอาจารย์ก่อนนะคะ นี่นะคะ ยก เอามา ฝามันค่อยถือ เดี๋ยวเอาไปถวายอาจารย์ก่อน อาจารย์อยู่ทางเลย
สองคนบอก สองเลย เดี๋ยวนี้เพบ่
ค่อยเอามามีแผล ถวายให้อาจารย์ก่อน ขอบคุณค่ะตาชาญ ตาชาญอย่าพาไปเอาน้ำกินก่อนเด้อ นะ มานั่งนี่นะคะก่อน นี่ เดี๋ยวไปรับบุญก่อนนะคะ นี่ <laughs> เอาไว้อยู่ต้นเสานี่ นี่ นี่ เอาไว้ต้นเสาเดี๋ยวเพิ่นยังเอามา นี่เอาวางอยู่ต้นเสานี่ก่อน เดี๋ยวเพิ่นยังเอามารับเอา
ตัวนี้ต้องได้ตั้งแบบขึ้น
นี่ร้อนนะคะ ของค่อย เอามา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สาธุบุญค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ถังไว้ อย่าให้แม่ๆ นะคะ มาเอานะคะ มาเอาแม่ น้ำโทนน้ำปานะอยู่รถเอ้ย เห็นเด้อ เอามาฝากอยู่ หาเอาไว้หลังลงวัดเข้าไปกิน ก็มี โอ้ หลังใหม่นะคะ น้ำปานะนะคะ ค่ะ เพราะว่าค่อยรู้ใจพวกเจ้าอยู่ ไม่ได้ถวายแล้ว อันนั้นเป็นน้ำโซ น้ำอันนั้น มาเอาเลย จ้า เอาเฮ็ดตาชาญแน่น่ะ นี่ อากาศก็ร้อนนะคะ ร้อนจริงๆ ก็จะได้เวลาพักแล้ว นี่นะคะ พระอาจารย์ก็ให้พรนะคะ ก็สาธุนะคะ ก็ได้เวลาพักนะคะ ก็น่าจะลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ก็น่าจะสำเร็จนะคะ ขอบคุณน้ำเย็นๆ นะคะ จากพี่สิริโยนะคะ ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะนะคะ <coughs> น้ำเย็นๆ นะคะ แต่นี่แดดร้อน ทางสปอนเซอร์น้ำส้มเกล็ดหิมะนะคะ นมนะคะ ต่างๆ นานานะคะ เอ็มร้อยนะคะ ถ้ามันเหลือก็ใส่ถุงไว้นะคะ เอาออกมาแล้วก็ใส่ถังไว้ คาราบาวนะคะ ต่างๆ นานานะคะ
มาเด้อ มาเด้อ กินของหวานนะสักหน่อย
ยกไปทางเด้อ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ นี่นะคะก็ <coughs> ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ สามัคคีคือพลังนะคะ
เหลืออีกไม่กี่หลุมนะคะ เหลืออยู่ประมาณหนึ่ง สอง
นี่
หมดละบ่
อีหยังเพียงขายหมูก็คือมาเอาไข่ทุกคน
คุณยาย คุณยาย
นี่นะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ใกล้จะเสร็จ ใกล้จะเสร็จแล้ว สามัคคีคือพลังนะคะ ทั้งพระอาจารย์นะคะ ก็แต่ละองค์แต่ละองค์นะคะ อาบเหงื่อเลยนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ ร้อนสูงเลยนะคะ คาดว่า 40 องศาเลยนะคะ ทีนี้นะคะ ค่ะ
พ่อเปา เสานี่คือ FC หลายๆ ท่านเหรอคะที่
ร่วมกัน
อ๋อ
ร่วมกันหลายคน
อ๋อ FC หลายคนเนาะที่
ยังขาดโครงเหล็กเด้อบัดนี้
โอ้ ยังขาดโครงเหล็กนะคะ
โครงเหล็กหลังคา
อ๋อ
พื้นแล้วค่อยว่ากันใหม่อีกทีหนึ่ง
ไปตามขั้นตอนเนาะ
เนาะ เอาตามขั้นตอน
เราก็
เอาแค่เสาให้ตั้งก่อนเนาะ ค่อยว่ากัน ใช่
เสาไว้ก่อน
24 ต้น
ใช่ ขอแต่ได้เสาก่อนเนาะ เสา เทพื้นแล้วก็เทปูนนี้ให้แข็งไปก่อน รอให้แข็งนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเทปูนลง ว้าว พระอาจารย์เหมือนอาบน้ำเลยแต่ละองค์ ทอนทองอุไรสวยมากเลย วัดภูหลวง ศาลาภูหลวงของเรานะคะ ก็ร่มรื่นเย็นสบายนะคะ ที่พักพิงนะคะ เย็นนะคะ ขอบคุณนะคะ พลังบุญนะคะ ที่มีให้นะคะ จาก FC พอตอนะคะ แต่ก่อนได้เทพื้นนะคะ ให้ชาวบ้านได้พักพิง ให้ได้อาศัยนะคะ ด้วยแรงศรัทธานะคะ ถึงแม้จะมีดราม่ากระหน่ำนะคะ ค่ะ แต่ผลบุญนะคะ ทุกท่านยิ่งดราม่าเท่าไหร่นะคะ ยิ่งได้บุญกุศลเยอะๆนะคะ ขอบคุณทุกทานน้ำใจ ขอบคุณทุกสิ่งดีๆที่มีให้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอพลังบุญ สายบุญ FC สายบุญทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งไหนสมความปรารถนา ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ ไม้ก็สวยมากเลย นี่นะคะ ไม้เสาแต่ละต้นนะคะ สวยงาม กว้างขวางนะคะ วัดภูหลวงนะคะ ต่อไปก็จะทำห้องครัวนะคะ ทำครัวเนาะนะคะ ค่ะ